สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาต่อยบักขามเนาะไปกินส้ม กำลังต่อยอยู่นี่ น้องนิว น้องนิวของเฮากำลังต่อย ได้บ่ ต้นมะขาม เดี๋ยวไปต่อยซอยเพิ่นก่อนถ้าได้จั่งใดเดี๋ยวจั่ง สิพาพี่น้องไปนั่งกินเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดี
กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะจ้าในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินบักส้มจ้าคิดอยากบักส้ม ก็ได้พาเด็กน้อยไปต่อยมะขามมากิน มาจวดๆนำกันเลยจ้ะ ใส่หอมหลายๆ
เปรี้ยว ตำแจ่วหลาย
อืม
เปรี้ยว
พี่น้องจ๋า กินเบิดกลางแล้วบ่นิว
เบิ่งหัวแต่ว่าโฟกัส
กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง อยากกินน้ำบักส้ม อยากกินหยังเปรี้ยวๆ จวด หัวหอมจ้ะ อากาศคำใหญ่จ้ะ บ่เปรี้ยวบ่ สะใจเลยว่ะ มา ส่วงบ่ <laughs> ส่วงไม่ได้ มาอุ้มไปแล้ว กินบ่ไหวจ้ะ กินได้สองสามหน่วยแล้วไปแล้ว นิวตันสู้ตาย นิวตันมาบักส้ม รถขายของพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้ไปตลาด เขาเจ้าก็มาขายอยู่หน้าบ้าน
ลูกอีอัน ลูกอีจ๋า
เนื้อหมู เนื้อหมู
ลูกอีจ๋า ลูกอีมันมาหามึง
หืม
ลูกอีจ๋า
บ่
เนื้อหมูค่ะ จากฟาร์มป้าออดจ้า
เหรอ
จ้า
อีจ๋าลูกป้าออดลูกแกขึ้นท่า หมูเอ๋มันมาหาเอ๋ มันมาทำทา
เอามาขายเนื้อหมู
อีน้อยนี่มันจ้าจ้า
ขายเนื้อขายหยังเขาเจ้าก็มาขายอยู่หน้าบ้านจ้าทุกมื้อนี้ ตลาดก็บ่ค่อยกล้าไปปานใดคนก็ได้
โอ้คันหัวมันน่ะ
ดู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  มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า เข้ายังไงวะ
ผู้ขาโค้ย
โอ้ย ผม
เบิดมาเลยเนาะ
ตัวละ5 ล้าน โอ้โห 3 ล้าน 3 ล้าน นี่เลย5 ล้าน
เนี่ยมัน
ตัวละแสน 200,000ยังดี
ยอมไป ยอมไป <laughs> อันยอมบ่แซ่บบ่
อยู่บ้าน
ที่แรกว่าสิกินนิดเดียว ที่แรกว่าสิกินนิดเดียวจ้าพี่น้อง จนสิเบิดแล้วนี่ กินไปกินมา
ว่า เขาว่ามาสีเราบอกว่า เอาไปต่อต้านเขา กิน มันก็มาเลยไป ไปสี คนมัน
ยั่วๆจ้า เอา
โอ้เจ็บแล้ว
เห็นหมอเห็นหมอ
มาล่ะ
เห็นหมอเห็นเจ็บเจ็บ
หมอเห็นว่ามาคนอย่าง เอาอะไม่ได้ขบุญครับ
ยังหลายมืออยู่บุญพระบินจะเงี้ยเด้อ
ฮะ
ยังหลายมืออยู่ บุญพระบินจะเงี้ยหรอ
เออนาเขาก็ว่างกัน
เออ
เขารับจ้างอยู่
เอออย่าเผาเงี้ยบุญพระบินจะเงี้ยมาหอดง่ายหรอก พระบิน
เอาผู้หญิงทำมาดูกัน
เอ้าก็วันศีลถึงนี้คืออย่างนี้มือเอื้อนผลดอกมือนี้มือเฮือผลวันศีล ข่อยเฮ็ดข่อยเอาของ
เจ้าเบิดละ
ซื้อ เรื่องนี้
กินอย่างเดียวฮะ บ่เอาเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตก <laughs> เรื่องเหงื่อแตกเหงื่อแตก คักคัก เอาต่อไป ปาดผลงานของนิ้วกินบ่เนี่ย สุดยอด บ่ไหวก็เศร้าได้ล่ะ ไม่ไหวก็เศร้านะ แม่เอจะเศร้าเหรอ แม่เอไม่ไหวค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง <laughs> คือสิกินบ่เบิดดอกจ้ะ มันหลายโพด ย้านเจ็บท้อง มื้อนี้ก็ จั่งใดก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า